สวัสดีครับ ผมแชมป์ KRK นะครับ วันนี้ผมจะมาแรปให้แคสเตอร์หลายๆ คนที่กำลังจะท้อนะครับ ให้ลุกขึ้นมาสู้ต่อไปนะครับ แสงตะวันยังคอยส่องแสง นับประสาอะไรกับคนเราจะไม่แสวงอะ ความฝันมันมีอยู่มากมาย อยู่ที่เราจะทำให้มันเป็นแค่เรื่องง่ายดายอะ คำคมที่ฉันได้พูดไป มันจะเท่เหมือนเขาบ้างไม่ได้หรือไงอะ สิ่งหนึ่งที่ควรจะรู้ คือความสำเร็จที่ได้มาแบบใจต้องสู้อะ เส้นชัยมีไว้พุ่งชน ถึงแม้จะเหนื่อยแค่ไหนจะท้อยังไงก็ต้องทนอะ สู้เพื่ออาชีพที่ตั้งใจ เดี๋ยวมันก็ทำได้ ไม่ต้องไปฟังใครอะ เชื่อกูดิ เชื่อกูดิ กูคือแชมป์ KRK กูทำมาก่อนและกูประสบความสำเร็จมาก่อนอะ สกินเท่ไหมมึงจำไว้ให้ชื่นใจ และมึงก็ฟังจนจบ ปิดอันนี้กูขอบใจอะ